คุณผู้ชมเช้าวันนี้เนี่ยพนังกั้นน้ำยมนะคะที่หมู่ที่สี่ตำบลปากแควและหมู่ที่สี่ตำบลธานีอำเภอเมืองสุโขทัยเนี่ยตรงนี้เป็นรอยต่อรอยเชื่อมถึงกันนะคะเป็นพนังกั้นน้ำแบบนี้ค่ะพี่จุ๋มคุณผู้ชม
อืม โอ้โฮ น้ำ ค่ะ
เสริมด้วยปูนนะคะสูงอ่ะสองเมตรนะจากตลิ่งกั้นแม่น้ำยมค่ะถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะนำกระสอบทรายมาเรียงเสริมจากพนังกั้นน้ำสองชั้นแล้วนะคะแต่เนื่องจากจุดนี้เป็นทางโค้งของน้ำค่ะทำให้กระแสน้ำยมที่ไหลเชี่ยวซัดเอากระสอบทรายที่วางเรียงไว้ตกลงมาเป็นทางยาวกว่าห้าเมตรนะคะในหลายช่วงเนี่ยก็ทำให้น้ำในแม่น้ำยมไหลทะลักเข้าท่วมในพื้นที่มีระดับน้ำสูงประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะคะขณะนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่จากอบต.ปากแควและและเทศบาลเมืองสุโขทัยธานีต้องเร่งนำกระสอบทรายไปวางแทนกระสอบทรายที่ถูกน้ำซัดพังไปแต่ก็ไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้นะคะว่าจะสามารถต้านทานกระแสน้ำยมในช่วงนี้ไปได้หรือไม่